Xiaomi รุกตลาดซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าเปิดตัวรถท้าชน Porsche Taycan ทำลายสถิติในสนาม Nürburgring แต่ราคาถูกกว่า 3 เท่า ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ทุกวันนี้จะหันไปมุมไหนของบ้านหลายๆคนก็เจอแต่ผลิตภัณฑ์จาก Xiaomi เพราะครอบคลุมทุกอย่างตามความต้องการ สิ่งที่น่าสนใจคือการเปิดตัวรถรุ่นใหม่กับ Xiaomi SU7 ซีดานไฟฟ้าที่ทาง Xiaomi ร่วมมือกับหนึ่งในค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่จากจีน เพื่อสร้างรถยนต์ไฟฟ้าขึ้นมาออกมาเป็นสปอร์ตซีดานไฟฟ้าที่หลายคนสนใจ แต่ความทะเยอทะยานของ Xiaomi ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะมีการพัฒนาเก๋งไฟฟ้าสมรรถนะสูงออกมาเป็นรุ่น su7 Ultra มีเป้าหมายเป็นรถระดับซุปเปอร์คาร์เพราะนอกจากจะมีสมรรถนะที่ดีบนทางตรงแล้ว ยังต้องมีการขับที่ดีในทางโค้งอีกด้วย เพื่อพิสูจน์ให้ทุกคนได้รู้กันว่าเขาทำได้จริงไม่ได้โม้ Xiaomi จึงขอนำ SU7 Ultra คัน prototype ไปวิ่งในสนาม Nürburgring ขอทำลายสถิติคู่แข่งโดยตรงอย่าง Porsche Taycan Turbo GT ให้จนได้ ในคลิปนี้ที่สุดเลยจะพามาดูกันว่าเจ้าคันนี้มีดีอะไร ทำไมเขาถึงกล้าเอาชนะซุปเปอร์คาร์คันนี้ และคาดการราคาถ้าได้ขายในไทย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่า Xiaomi SU7 Ultra สเปคคันที่ขายจริงในจีนจะต่างกับรุ่น prototype ที่ใช้วิ่งในสนาม Nürburgring อยู่พอสมควร ดีไซน์ของ SU7 Ultra ถอดแบบมาจาก SU7 ทั้งตัวรถที่โค้งมนลู่ลม ไฟหน้ารูปใบไม้ ไฟท้ายที่เต็มความกว้างของตัวรถชวนให้นึกถึงรถสปอร์ตแบรนด์ดังหลายค่ายที่จับมาผสมยำรวมกัน สิ่งที่เพิ่มเข้ามาจาก SU7 รุ่นปกติจะเริ่มกันที่ชุดแต่งรอบคันด้วยช่องดักลมที่ใหญ่ขึ้น เพิ่มพื้นที่ดักอากาศถึง 10% สปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ยังกระราวตากผ้า และตัวถังแบบ wide body ชุดแต่งเหล่านี้จะช่วยสร้างแรง downforce กดรถที่ความเร็วสูงๆได้มากสุดถึง 285 กิโลกรัม เทียบเท่าระดับซุปเปอร์คาร์ช่วยให้รถเกาะถนนได้อย่างยอดเยี่ยมขณะเข้าโค้ง มิติตัวรถมีความยาวอยู่ที่ 5.115 เมตร กว้าง 1.97 สูง 1.465 และมีระยะฐานล้อยาว 3 เมตร หากเทียบกับ SU7 รุ่นปกติจะพบว่ารุ่น Ultra ยาวกว่า 11.8 เซน ส่วนความกว้างกับความสูงจะมากกว่าเดิมเล็กน้อย และฐานล้อยังยาวเท่าเดิม ส่วนดีไซน์ภายในจะเหมือนกันกับ SU7 รุ่นปกติ ให้ความล้ำสมัยพร้อมปุ่มกดจริงเอาไว้เช่นเคย แต่ได้อัปเกรดให้ได้ feel รถสปอร์ตมากขึ้น อย่างแรกที่เห็นคือเบาะนั่งในโทนสีเหลืองดำตัดกับคอนโซลสีดำ ตกแต่งห้องโดยสารด้วยหนัง Alcantara และคาร์บอนไฟเบอร์ มีเบาะนั่งที่โอบกระชับสรีระมากขึ้นพวงมาลัยแบบใหม่ดีไซน์ตัดหัวตัดท้ายทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์หุ้มด้วยหนัง Alcantara ให้จับถนัดมือมากขึ้น พร้อม yellow mark ที่ 12 นาฬิกาแบบรถแข่ง ขุมพลังในเจ้า SU7 Ultra มีกำลังมหาศาลถึง 1,548 แรงม้า ฟังไม่ผิดหรอกครับ ระดับพันแรงม้า ซึ่งกำลังมาจากมอเตอร์ทั้งหมด 3 ตัว ได้แก่มอเตอร์ V8S 2 ตัว และมอเตอร์ V6S 1 ตัว ให้แรงบิดสูงสุดถึง 1,770 นิวตันเมตร ซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีการนำมอเตอร์ V8S ใช้กับรถที่ผลิตขายจริง โดยเป็นมอเตอร์ที่สามารถหมุนเร็วที่สุดถึง 27,200 รอบต่อนาที ซึ่งทรงพลังที่สุดสำหรับรถผลิตจริงในปัจจุบัน แบตเตอรี่เป็นแบบชี่หลิน 2.0 จาก CATL ขนาด 93.7 กิโลวัตต์อาวสามารถคายประจุไฟฟ้าได้สูงสุดที่ช่วง peak ถึง 1,330 กิโลวัตต์ บวกกับระบบระบายความร้อน Dual Surface สถาปัตยกรรมแบตเตอรี่ 800 โวลต์ และโครงสร้างแบตแบบ Cell to Body ช่วยให้รีดสมรรถนะได้ต่อเนื่อง พูดง่ายๆ คือใช้วิ่งในสนามได้ยาวๆ แน่นอน รองรับการชาร์จ DC Fast Charge แบบ 5.2C สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ความเร็วสูงสุดถึง 490 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 10-80%ได้ภายใน 11 นาทีเท่านั้น เมื่อชาร์จเต็มแล้วรถคันนี้จะวิ่งได้ไกลสุดถึง 630 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ของจีน ส่วนอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงของเจ้า SU7 Ultra คันนี้ใช้เวลาเพียง 1.98 วินาที และทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 200 ได้ในเวลา 5.86 วินาทีเท่านั้น ความเร็ว top speed อยู่ที่ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่ง quarter mile ภายในเวลาเพียง 9.23 วินาที แต่การหยุดรถที่แรงขนาดนี้ได้จะต้องมีเบรกที่ดีด้วย เขาเลยให้จานเบรกคาร์บอนเซรามิกขนาดใหญ่ที่สุดในบรรดารถสปอร์ตปัจจุบัน โดยจานหน้ามีขนาด 43คูณ4เซนติเมตร ด้านหลังขนาด 41คูณ3.2 เซน รองรับความร้อนจากการเบรกได้ถึง 1,300 องศาเซลเซียส คาลิเปอร์เบรกเป็นแบบ 6 pot ด้านหน้าและ 4 pot ที่ด้านหลัง สามารถหยุดรถจากความเร็ว 100 จนจุดหยุดนิ่งได้ด้วยระยะทางเพียง 30.8 เมตรเท่านั้น แม่สเปคเทพขนาดนี้ทาง Xiaomi กลัวคนไม่เชื่อ จึงขอเอา SU7 Ultra คัน prototype มาวิ่งบนสนามหฤโหดอย่าง Nürburgring เพื่อทำเวลาให้เร็วที่สุด และทำลายสถิติซุปเปอร์คาร์ในตลาด มาดูกันว่า Xiaomi จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่ากันนะครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมข้อมูลเด็ดกันต่อ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ให้พวกเราด้วยนะครับ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ทาง Xiaomi ได้นำ SU7 Ultra คัน prototype วิ่งรอบสนาม Nürburgring จนสามารถสร้างสถิติเป็นรถ4ประตูที่เร็วที่สุดในสนามนี้ ด้วยเวลา 6 นาที 46.874 วินาทีเท่านั้น ซึ่งเร็วกว่า Porsche Taycan Turbo GT ถึง 20 วินาที และเร็วกว่า Rimac Nevera เจ้าของสถิติรถ EV ผลิตขายจริงที่เร็วที่สุดถึง 18 วิ อย่างไรก็ตาม Rimac ยังคงเป็นเจ้าของสถิติรถ EV ผลิตจริงที่ทำเวลาได้ดีที่สุดในสนาม Nürburgring อยู่ดี เนื่องจากรถของ Xiaomi คันนี้ไม่ใช่เวอร์ชันที่ผลิตขายจริงเหมือน 2 คันนั้นนะจ๊ะ Xiaomi SU7 Ultra รุ่น prototype ที่วิ่งในสนามใช้ชุดแต่งที่ต่างจากรุ่นที่ขายจริง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ให้มากขึ้น พร้อมเปลี่ยน part ภายนอกให้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ 100% น้ำหนักของรถจึงเหลือเพียง 1,900 กิโลกรัมเท่านั้น เมื่อเทียบกับรุ่นขายจริงจะลดลงมาเกือบ 500 กิโลกรัม และใช้ยางรถสำหรับสนามแข่งโดยเฉพาะ นอกจากนี้เมื่อลองดูคลิปการทำสถิติจะพบว่าภายในห้องโดยสารถูกรื้อออกเพื่อไล่เบาจนแทบไม่เหลือเค้าเดิม พร้อมใส่ roll cage เพื่อทำเวลาให้ดีที่สุด ส่วนขุมพลังไม่ได้มีการปรับจูนเพิ่มเติมแต่อย่างใด การทดสอบของ Xiaomi ในครั้งนี้จึงอาจทำให้หลายคนเข้าใจผิด คิดว่า SU7 Ultra รุ่นขายจริงจะมีสมรรถนะที่เหนือกว่าคู่แข่งซุปเปอร์คาร์จนสร้างสถิติใหม่ได้ ซึ่งจริงๆ แล้วไม่ใช่อย่างนั้น แต่ SU7 Ultra ก็ยังเป็นรถสมรรถนะสูงด้วยขุมพลังกว่า 1,500 แรงม้า รวมถึงมีพื้นฐานการออกแบบตัวรถที่ดี แต่ต้องมีการทดสอบบนสนามกันอีกทีด้วยรถที่ขายจริง Xiaomi SU7 Ultra รุ่นผลิตขายจริงในจีนเปิดให้จองแล้วด้วยราคาเริ่มต้นที่ 114,900 หยวน คิดเป็นเงินไทยประมาณ 3,860,000 บาท ถ้า Xiaomi นำรถคันนี้มาขายในไทยจริงๆ เมื่อเราลองเทียบกับรถไฟฟ้า wannabe แบรนด์หรูอย่าง Avatr 11 รุ่น Long Range Rear Wheel Drive ซึ่งมีราคาในจีนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,570,000 บาท พอนำเข้ามาขายที่บ้านเราจะอยู่ที่ 2,199,000 บาท เพิ่มขึ้นจากจีนประมาณ 40%ถ้าใช้อัตราส่วนเดียวกันเทียบกันแล้ว Xiaomi SU7 Ultra น่าจะมีราคาในไทยอยู่ที่ประมาณ 5,400,000 บาทเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามรถคันนี้ยังถือว่าราคาย่อมเยาเมื่อเทียบกับคู่แข่งโดยตรง อย่าง Porsche Taycan Turbo GT ที่มีราคาขายในไทยอยู่ที่ 14,490,000 บาท แถมยังแรงน้อยกว่าด้วยนะ จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้ว่าทาง Xiaomi มีความทะเยอทะยานอย่างมากที่จะครองโลกใบนี้ด้วยของใช้ที่ครอบคลุมทุกไลฟ์สไตล์ในราคาที่จับต้องได้ คราวนี้ Xiaomi เองเริ่มเจาะกลุ่มตลาดซูเปอร์คาร์ด้วย SU7 Ultra ที่ทำออกมาได้น่าสนใจ เรามาลองดูกันว่าเมื่อ Xiaomi เข้ามาเจาะตลาดรถแล้วจะอยู่รอดปลอดภัยหรือไม่ เพราะรถยนต์ไม่ใช่สิ่งที่ซื้อแล้วจบกันไป ยังต้องมีบริการหลังการขายและบริการอื่นๆควบคู่ไปด้วย ถ้า Xiaomi ทำได้จริง คงได้ขึ้นชื่อว่าครองโลกอย่างแท้จริง แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไงกับรถคันนี้ พอจะโค่นรถซุปเปอร์คาร์ได้อย่างที่ Xiaomi ฝันไว้หรือเปล่าเข้ามาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดข่าวรถสำคัญพร้อมรีวิวรถใหม่จากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ